โอม คุรุเทวานะมามิณกาลบัดนี้ขอนอบน้อมทูลเชิญ บรมครูพ่อปู่แก่ทั้ง108ภาคพยาน อันทรงฤทธิเดชา ได้โปรดเสด็จมาหนุนนำคณะเจ้าภาพครอบครัวบุตรธิดาบริวารศิษยานุศิษย์แขกผู้มีเกียรติ ทุกคณะกายสังขาร เป็นมหาบารมีเป็นที่พึ่ง ดังคุรุเทวานะมามิ นอบน้อมทูลเชิญทั้ง108พระองค์ เสด็จมาครอบเศียร ปัดเป่าทุกโศกโรคภัย เล่งโชคลาภ อำนวยอวยผล คณะเจ้าภาพครอบครัวบุตรธิดาบริวาร แขกผู้มีเกียรติศิษยานุศิษย์ ดังอธิเจโตตโสอปมัชโตโมนะ ปกสุสิกะคโตโสภนภวันติตาทิโน อุปสันตัสสะสติมโต เล่งโชคลาภ ความรุ่งเรืองความร่ำรวย ครอบเสียนเป็นบารมี เสริมอำนาจ ให้มีสติรู้ตัว ปัญญารู้คิด ฉลาดหลักแหลม มีปฏิภาณไหวพริบ ดังจิตเจตนาอธิษฐานแห่งกายสังขารคณะสิทธิ์ ให้บังเกิดให้ก่อเกิด ความสำเร็จ สำฤทธิผล ดังเจตนาจงทุกประการด้วยเถิดนะพระเจ้าข้า
เอานักกันละบัดนี้นอบน้อมทูลอัญเชิญสายยานบารมีบรมครูพ่อปู่แก่พ่อปู่ฤาษีทั้ง108ทรงภาคยานบารมีบรมครูพ่อปู่ฤาษีนารอดนารายตาไฟเอายอดตำรับเพชรลูกันเจวะพ่อปู่ฤาษีมหากัสสปะพ่อปู่ชีวโกมลพัดโกมลแพทย์รักษาทุกโศกโรคภัยมาลายสิ้นพ่อปู่พรหมเมธพรหมมินพรหมมันเดินดงดาบทนาเนื้อนาวัวนาเสือนากวางทั้ง108ทรงภาคยานอวตารที่ได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยพระนามก็ดีคุรุเทวานำมามโยงสระเวโพยสีโพยละมาเส ใจคุรุโอมการาติชัยคุรุโอมการาโอ
Jai Guru Om Gala Jai Guru Om Gala
เจคุรุโอมการาติชัยคุรุโอมการาโอ
Jai Guru Om Gala Jai Guru Om Gala
พรหมาวิษณุสดาชิวา
Brahma Vishnu
พรหมาวิษณุสดาชิวา
Brahma Vishnu Sadashiva
ระหระหระหระมหาเทวา
Mahadewa
ระหระหระหระมหาเทวา
Mahadewa
คุรุเทวาคุรุเทวา
Guru Deva Guru Deva
คุรุเทวาคุรุเทวา
Guru Deva Guru Deva
คุรุเทโวคุรุหาริเทวา
Guru Deva Guru Hari Deva
คุรุเทโวคุรุหาริเทวา
Guru Deva Guru Hari Deva
หรินารายณหรินารายณ
Hari Narayana Hari Narayana
หรินารายณหรินารายณ
Hari Narayana Hari Narayana
สรณัมสรณัมชัยเทวา
Sharanam Sharanam Chai Deva
สรณัมสรณัมชัยเทวา
Sharanam Sharanam Chai Deva
สรณัมสรณัมชัยเทวา
Sharanam Sharanam Chai Deva
ข้าแต่บรมครูพ่อปู่แก่พ่อปู่ฤาษีทั้ง108ทรงภาคยานบารมีพ่อปู่ฤาษีนารอบนารายตาไฟทั้ง108ตนบันดาลดลด้วยสรรพศิลวิทยาครูเล็กละครูยันครูวานละครูยาครูตำรับครูตำราครูเวทมนต์ตนคาถาครูนโมกอคอและกอกาครูอัคระของไทยจนจบหมดนะคุณครูอยู่ในถ้ำอยู่ในห้วยหนองคลองบึงฟังน้ำหรือบนบกเอาเชิญเธอเชิญมาพ่อปู่โสมเฝ้าทรัพย์เปิดคลังสมบัติพ่อปู่พระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้ายายเอาเชิญเธอเชิญมาเปิดสัพพมงคลชัยเปิดฟ้าเบื้องบนเปิดดินเบื้องล่างเอาเปิดด้วยลือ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 สีโพยนามาสเต พ่อปู่ฤาษีโอมคุรุอเทวาพ่อปู่ฤาษีโอมคุรุอเทวาเอาโปรดนำพาปวงชนให้พ้นภัย
ปุรุสีองคุรุเทวาโปรดนำพาปวงชนให้พ้นภัย
เอามหา รมี พ่อปู่ฤาษีโอมคุรุอเทวาเอาโปรดนำพาปวงชนให้พ้นภัย
ปุรุสีองคุรุเทวาโปรดนำพาปวงชนให้พ้นภัย
พ่อปู่ พ่อปู่ฤาษีประทานพรให้สุขใจ พ่อปู่ฤาษีประทานพรให้สุขใจ ทำสิ่งใดก็ให้สำเร็จสมรา
ปู่ฤาษีประทานพรให้สุขใจ ทำสิ่งใดให้สำเร็จสมบูรณ์
พ่อปู่ฤาษีประทานพรให้สุขใจ เอาทำสิ่งใดก็ให้สำเร็จสมมุรา
ปู่ฤาษีประทานพรให้สุขใจ ทำสิ่งใดให้สำเร็จสมบูรณ์
และท่านมีฤทธาบูชาแล้วทรงมาอมคุรุเทวาไว้ในดวงใจ
ท่านมีฤทธาบูชาแล้วทรงมาองค์กุรุเทวาไว้ในดวงใจ
และท่านมีฤทธาบูชาแล้วทรงมาอมคุรุเทวาไว้ในดวงใจ
ท่านมีฤทธาบูชาแล้วทรงมาองค์กุรุเทวาไว้ในดวงใจ
พ่อปู่ฤาษีประทานพรให้สุขใจ พ่อปู่ฤาษีเอาประทานพรให้สุขใจ เอาทำสิ่งใดก็ให้สำเร็จสมมุรา
ปู่ฤาษีประทานพรให้สุขใจ ทำสิ่งใดให้สำเร็จสมบูรณ์
พ่อปู่ฤาษีประทานพรให้สุขใจ ทำสิ่งใดก็ให้สำเร็จสมมุรา
ปู่ฤาษีประทานพรให้สุขใจ ทำสิ่งใดให้สำเร็จสมบูรณ์
และท่านมีฤทธาบูชาแล้วทรงมาอมคุรุเทวาไว้ในดวงใจ
ท่านมีฤทธาบูชาแล้วทรงมาองค์กุรุเทวาไว้ในดวงใจ
ท่านมีฤทธาบูชาแล้วทรงมาอมคุรุเทวาไว้ในดวงใจ
ท่านมีฤทธาบูชาแล้วทรงมาองค์กุรุเทวาไว้ในดวงใจ
ท่านมีฤทธาบูชาแล้วทรงมาอมคุรุเทวาไว้ในดวงใจ
ท่านมีฤทธาบูชาแล้วทรงมาองค์กุรุเทวาไว้ในดวงใจ
เอาด้วยอำนาจบารมีบรมครูพ่อปู่แก่พ่อปู่ฤาษีที่ได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยพระนามก็ดีประชุมช่วยกันเอาปัดทุกปัดโศกปัดโลกปัดภัยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ คุรุเทวาคุรุเทวา
กุรุเท วากุรุเทวา
คุรุเทโวคุรุหาดิเทวา
กุรุเทโวกุรุหริเทวา
คุรุเทโวคุรุหาดิเทวา
กุรุเทโวกุรุหริเทวา
คุรุเทวานะมามิ